สำหรับสเต็ปคันนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกว่าจะออกมาเป็นทรงแบบนี้ได้เนี่ย
ก็อูซีจะ body shop บางเลนก็อูซีจะ body shop บางเลน ก็อูซีจะ body shop บางเลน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  ก็อูซีจะ body shop บางเลนก็อูซีจะ body shop บางเลน ดูไหนคงอยู่ดูไหน คนรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราสิเอาสิเอาไม่ไปที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลนอูซีจาก body shop อยู่ที่อูซีจาก body shop อยู่ที่อูซีจาก body shop
จริงต้องบอกครับว่าคันนี้มาไกลจากสิงคโปร์เลย
ครับ
นะครับกว่าจะจบแบบนี้ได้เนี่ย
อืม
ผมบอกเลยว่าเจ้าของรถนะครับคุณเอ็ดดี้นะครับคุณเอ็ดดี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพื้นฐานเขาว่าน่าจะเป็นคนสิงคโปร์
อ่า
แต่มีการใช้ชีวิตอยู่ในไทยแล้วก็บินไปกลับ หรือว่า
อ่า
ใช้คำว่าเที่ยวทั่วโลกเลยดีกว่า
อืม
ก็เลยมีการสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาในสำหรับไทเกอร์
ครับ
นะครับวันแรกที่มาเนี่ยคือเขาหาซื้อรถไทเกอร์มาให้1คันดูจากในคลิปเราเนี่ยแหละ
อ่า ใช่
นะครับหาซื้อรถไทเกอร์มาในแบบสเต็ปเดิมๆเลย
รถเดิม
แล้วก็ บอกว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ๆอ่า
จนวันนี้มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วตามคอนเซปต์ที่เจ้าของอยากได้เลย
อ่า ครับ
แต่เดี๋ยวเราไปชมครับว่าขั้นตอนแรกคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ มาแล้วครับในสเต็ปเขาเรียกว่า 100% ตั้งแต่ในเรื่องช่วงล่างจนถึง body นะครับคันนี้ รถลูกค้านะครับอยู่สิงคโปร์นะครับก็เอาจากรถเดิมๆ standard เลยครับจากรถ standard บ้านๆเลยนะฮะมายกนะครับคันนี้เราเลือก ยกสูงโดยการวางคานนะครับคันนี้เลือกใช้คาน VX80 นะครับนี่ วางกับช่างเอ็มแม่กองมาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องการวางคานอีกทีแล้วกันวันนี้ให้ดูทรงก่อนว่าทรงเผินๆวันนี้ที่มาเนี่ยในสไตล์รถแบบสีทองๆเลย นะครับเดิมๆ พามาดูเครื่องหน่อยเครื่องคันนี้ทำสเต็ป เริ่มต้นแล้วนะครับเปลี่ยนเทอร์โบเป็น F55 แล้ว ทำชุดอินเตอร์ทำทุกอย่างแล้วรองรับล้อใหญ่นะครับพร้อมวิ่งแล้วพร้อมแบบชุดแรงๆแล้วนะครับก็ชุดเครื่องเสร็จหลังจากนี้ครับเราจะมีการไปเขาเรียกว่ายกหัวเก๋ง นะครับยกหัวเก๋งที่บอกว่าผลงานแบบ 100% ที่เราจะยกเนี่ยเราก็จะมีการยกหัวขึ้นออกนะครับแล้วก็ทำสีแบบ 100% ต้องบอกว่าในการทำสเต็ป 100% นะครับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนอุปกรณ์เขาเรียกว่ามีทั้งเครื่องมีทั้งเชสซีแล้วก็อุปกรณ์ที่เราวางคานมาเรียบร้อยนะครับนี่ ดูได้เลยครับ มันจะมีความเนียน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะได้อุปกรณ์แบบใหม่ๆแบบนี้เลย นะครับใครที่กำลัง รอชมนะครับว่าในการทำช่วงล่างสไตล์ช่างเอ็มสำหรับงานสีของ JF นะครับอันนี้ก็คือเนี่ยโปรเจกต์ที่บอกว่าทำมาเสร็จแบบ 100% แล้วเดี๋ยวไปรอชมอีกทีหนึ่งขั้นตอนในการรวมโปรเจกต์ในการเลือกสีเนี่ยเจ้าของรถได้มีการเลือกสีเองนะครับแล้วก็อยากให้สีตัวนี้มัน match กับในชุดช่วงล่างกับชุดล้อยางนะครับก็ เห็นสีแล้วก็อุ่นใจแล้วครับอย่างน้อยๆเนี่ยสีสไตล์นี้มาแน่นอนครับแล้วก็สวยแน่นอนเหลืออีกหนึ่งอย่างครับในการทำด้านในพื้นกระบะตอนนี้เรามีการพ่นมาเป็นผิวเรียบอยู่นะครับและเดี๋ยว เราจะพ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสีกันกระแทกของแรปเตอร์นะครับเราจะพ่นด้านพื้นกระบะกับด้านใต้ท้องให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคุณเอ็ดดี้รอชมเลยครับว่าพื้นกระบะกับใต้ท้องเนี้ยน่าจะถูกใจคุณเอ็ดดี้แน่นอนคันนี้เรามีการยกหัวเก๋งออกนะครับแล้วเราก็เก็บรายละเอียดหมดเลยสังเกตไหมครับห้องเครื่องคันนี้เนี่ย คือสีตัวเนี้ยทำยากนะครับสีออกนวลๆแบบนี้ทำยากเพราะว่ารอยมันเห็นได้ชัดแต่เราครับก็มีการเก็บรายละเอียดของในเรื่องงานสีในเรื่องความนวลเนี่ยตั้งแต่แผงหลังจนถึงซุ้มนะครับอันนี้ก็ออกมาได้แบบสวยๆเหมือนกัน นะครับชุดคานหน้าชุดอะไรพวกนี้ก็เนียนอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารเนี่ย ข้างในห้องโดยสารเราก็จะมีการรื้อออกหมดเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่กับรถเนี่ย เราจะมีการล้อออกให้หมดครับและเราก็ต้องการพ่นสีให้แบบมันได้แบบ 100% นะครับก็เลยมีการเลือกเป็น step นี้นะครับดูดิหลังคาจนถึงกระทั่งพื้นนะครับแล้วก็แผงหลังเก๋งตัวเนี้ยในสไตล์รถไทเกอร์เนี่ยมันจะโชว์อยู่สองข้างนะครับเราก็โอเคไล่เก็บให้แบบสวยเลยนะครับ ก็ในชุดแผงหลังเก๋งนะครับตัวนี้เราก็พ่นหมดเลยครับเพราะว่า มันมีโอกาสโชคดีคือเราได้ยกหัวยกกระบะออกเนี่ยตัวนี้คือรายละเอียดปกติเนี่ย จะไม่ค่อยได้เจอแต่เรานี่เราทำแบบ 100% เนี่ยก็จะได้เนียนๆแบบนี้เลย นะครับก็เดี๋ยวไปรอชมขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับไทเกอร์คันนี้ครับรายละเอียดของคันนี้นี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องการให้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับมาถึงในชุดหน้า คันนี้ เปลี่ยนอะไรบ้างครับ เปลี่ยนอะไรบ้าง
แผงแอร์หม้อน้ำ
นี่ อุปกรณ์ต่างๆนี่เห็นไหมครับถ้าต้องบอกว่าผลงานแบบ 100% นี้เราจะไล่หมดทุกอย่างเลยแผงแอร์หม้อน้ำน็อตทุกตัวเนี่ยดูดิ ไล่รายละเอียดแบบใสๆเลยครับนี่ หมดเลย คือใหม่อะนะครับมาดูด้านในครับนี่ คันนี้เรามีการทำเครื่องก่อนแล้วทำอุปกรณ์เครื่องต่างๆมาก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วเราก็เลยมาไล่เก็บอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มันกลับคืนเข้าสู่ที่เดิมทั้งขายึดทั้งจุดยึดต่างๆเนี่ยอันนี้คือเก็บไล่หมดเลยในชุดห้องเครื่องนะครับอ่ะ แวบมาดู ด้านในห้องโดยสารกันหน่อยครับตอนที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นอุปกรณ์ตู้แอร์ นะครับตู้แอร์วาล์วแอร์นะครับทุกอย่างแม้กระทั่งท่อตอนนี้เรามีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเพราะว่าระบบแอร์เนี่ยถ้า ใครรู้ขั้นตอนในการทำงานของเขาเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนใหม่ตั้งแต่ในชุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะได้แบบอารมณ์แบบใหม่ๆเลย นะฮะชุดคานในนี่เราก็พ่นให้ใหม่ครับเห็นไหมฮะ ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับที่บอกว่าผลงานแบบ 100% นะครับเดี๋ยวเราจะไล่เก็บรายละเอียด นะครับดูดิชุด ซับเสียงทุกอย่างเนี่ยเรากลับมาให้เป็นเหมือนเดิมหมดเลย นะครับทุกอย่างก็จะได้ อารมณ์แบบเกลี้ยงๆแล้วกันคันนี้เนี่ยชุดใต้ท้องเนี่ยเราก็จะมีการพ่นสีกันกระแทกของ Raptor นะครับพ่นตามซอกตามมุมเนี่ยคือให้หมดเลยครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราจะได้รายละเอียดในการที่เขาเรียกว่าในการซับเสียง นะครับแล้วก็เราต้องการสีแบบ 100% เราก็ต้องจัดโปรแกรมนี้ขึ้นมาก็คือสีกันกระแทกของ Raptor นะครับอันนี้ก็จะออกแบบเนียนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่หัวเก๋งยกขึ้นอีกทีนึงเนี่ยคราวนี้ชุดช่วงล่างเนี่ยจะสวยงามแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมาชมชุด
เรียบร้อย
ข้างหน้ากันหน่อยครับสำหรับคันนี้นี่โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าในชุดช่วงล่างอะระบบช่วงล่างทั้งหมดเลยต้องบอกว่าผ่านมือช่างเอ็มแม่กองมาแล้ว
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เรียบร้อย นะครับช่างเอ็มแม่กองก็คือจัดมาแบบเต็มที่เลย
วางคานมาเต็ม step เหมือนเดิม
คันนี้บอกสเปคนิดนึงครับเป็นสเปคอะไรบ้างครับสำหรับล้อยาง
คันนี้จะเป็นค่อนข้างออกแนวแบบวิ่งถนนดำ
ครับ
ก็จะเป็นยางไซส์37 นิ้ว เป็นโยโกฮาม่านะครับเป็น37 นิ้วเลย ก็จะออกเป็นแบบ ดอกแบบไม่ได้แบบโหดมาก
โหดมาก
วิ่งเน้นถนนดำ
ครับถนนดำวิ่งได้ดีละ
ก็ ใช่ครับใช่ครับเป็นล้อแม็ก KMC
โอ้โห
ขอบ17 นิ้ว
ครับ
แล้วก็รถทรงก็จะแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบขับข้ามประเทศได้เลย ทรงแบบ ล้อไม่ยื่น
ครับ
ก็คือมีการเสริมโป่ง
เรา ใส่โปร่ง
ลูกค้าอยากได้แบบไม่อยากให้ล้อยื่นเป็นเสริมโป่งขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นโป่งเย็บเลย
ใช่ใส่โปร่งกันที่โคน
ใช่ครับยางกันโคลนบันไดเป็นแบบ เหยียบขึ้นง่ายขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มี snorkel เรียบร้อยมีไฟตัดหมอกนะครับยึด
จริงๆอ่ะไฟอ่ะมีตั้งแต่ฝากระโปรงนะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็นี่ในเอกลักษณ์ด้านหน้าเลยดีกว่าผมมาชี้แจงเลยนี่ด้านหน้าเนี่ยเลือกใส่เป็นไฟ
ฝากระโปรงใช่
LED
คันนี้จะแปลกตานิดนึงเป็นไฟ LED
เป็นไฟ LED แล้วก็มีไฟสูงในตัว นะครับไฟมุมก็เหมือนเดิมไฟมุมชาหน้ากระจังสไตล์ออสซี่นะครับคันนี้เราใส่ไฟบาร์
ไฟมุมใช่ครับ
นะครับไฟบาร์ตัวนี้ตัดแสงได้ดี
ใช่ครับเป็นไฟบาร์
นะครับแล้วเราใช้งานอยู่ใน Raptor อยู่แล้วก็ถือว่าโอเคเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ชุดด้านหน้า
มีวินน่า
มีวินน่านะครับเป็นของ Top Speed นะครับแล้วก็ชุดกันแข็งอันนี้
ใช่ครับ แข็งนี้เป็นอลูมิเนียมนะแต่ลูกค้าอยากได้สีให้มันเป็นสีเข้ากับล้อแม็กเป็น
เลือก ใช่อลูมิเนียม
match กันโอเคเราก็จัดให้ครับ
โอเค นี่อันนี้ก็ชุดหน้า ชุดคานก็เป็นคาน VX ตามในสไตล์ช่างเอ็มทำมาให้นะครับชุดโช้คก็จะเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
Profender
Profender
ครับเป็นตัวปรับ 8ระดับ
ปรับ 8 ใช่ครับ
นะ
แล้วก็นี่เห็นไหมมองด้านในลึกๆแล้วก็ยังมียางแบบเขาเรียกว่ายางบัง
อ๋อ
เขาเรียกบังฝุ่นนะ
บางฝุ่น
ด้านในของซุ้มล้อเนี่ยเราก็ adapt เข้าไป
เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็
ตัวข้างยังเป็นตัดดำอยู่เหมือนเดิม ครับแล้วก็
ในสไตล์เรา
คิ้วยางรอบคันเราก็เปลี่ยนใหม่หมด นี่ครับมือเปิดดำ
ดำบันไดกันจะเป็นสไตล์นี้เลยแล้วก็มีขาเหยียบไปด้วย
ใช่ครับ บันไดเพื่อให้ขึ้นเหยียบง่ายขึ้น
นะครับไปดูชุดหลังมาดีกว่า
คิ้ว โป่งหลัง คิ้วโป่งหลังก็เหมือนข้างหน้าเลยครับมีการตกแต่งซุ้มให้เข้ากันครับยังใส่ยางบังโคลนเหมือนเดิมครับแล้วก็กันชนหลัง
ครับ
ก็ยังทำเป็นแบบ เต็ม
จริงรุ่นนี้นะมันมี2รุ่นนะ รุ่นนี้ผมว่า ตัดกระบะทำให้กระบะเหลือสั้นด้วย
ใช่อันนี้คือต้องตัดกระบะให้แคบลงเพื่อที่จะทำเป็นเหมือนไซส์เรียวในตัว
ต้อง
นะครับแล้วก็อันนี้อาจจะมีเพิ่มวินหลังอีก
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะ
จริงวินหลังเนี่ยต้องบอกนะครับว่าในการทำเนี่ยเราจะไม่ได้ยึดกับกันชนด้วยนะ
ใช่เป็นยึดกับแคสซีเลย
ยึดกับเชสซีเลยคือวินได้สบายเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ครับ ใช้งานได้แน่นอน
ใช่แต่
ครับวินก็เป็นยังเป็น top speed อีกเหมือนเดิม
ให้มัน match กันชุดหน้าชุดหลัง
ครับ
นะครับชุดแหนบทุกอย่างก็โอเคสวยเรียบร้อย
ช่วงล่างก็ยังเป็นโครงสเต็ปแบบ 100% เหมือนเดิม
ถูกต้องอ่ะมาถึง
นี่
ที่บอกว่า
แว็บหน่อยได้ไหมนี่อะไร
นี่เป็นกล้องหลัง
มีกล้องหลังกล้องหน้านะครับคันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีชุดเขาเรียกว่าเป็นบาร์หลัง
กล้องหลังกล้องหน้าครบเลย ครับ
มีเป็นบาร์ A เป็นบาร์ A ของช่างเอ็มแม่กองนะครับเป็นทรงแบบ
ถูกต้อง
custom นะครับแล้วก็ยังเสริมถาดหลังเพื่อไว้เก็บของแล้วก็
ใช่
เป็นช่องยางอะไหล่ สำหรับใส่ยางอะไหล่ได้เลยนี่เดี๋ยวต้องมีเป็นสายรัดอีกนะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเราจะคือขับไปข้ามประเทศได้เลยอะ
ใช่ยางอะไหล่
ในสไตล์แบบเนี้ย
เป็นไซส์เดียวกับรถจริงๆด้วยแล้วดูล้อแม็กนี่ล้อแม็ก
นี่ ยางอะไหล่เป็นโยโกเหมือนกันนะครับ37 นิ้วคูณ 2.5 คือสเปคเดียวกันหมดเลย ล้อแม็กเนี่ยเวลาถ้ายางแตกเปลี่ยนแบบไม่เขิน
สามารถใส่กลับได้เลย
ถูกต้องก็เลือกใช้เป็น
ใช่ครับ
KMC ทั้งหมด KMC คันนี้5วงยาง 5เส้น
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็นี่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเห็นไหม
ครับ
แม็ก liner ที่เราใส่เนี่ยเอาแค่ขอบ ลูกค้าอยากได้แค่ขอบ
ใช่
เราก็จัดให้นะแค่ขอบ
เพราะว่า ด้านในพื้นเนี่ยเรามีการพ่น liner พ่นสีการกระแทกของ liner ให้เรียบร้อยแล้ว
แรปเตอร์ นี่เห็นไหม
นี่
นี่ ทุกอย่างครับ นี่แล้วอุปกรณ์ด้านในเราก็มีการบิ้วหมดเลย นี่
ใส่หูจับทุกอย่างให้ครบนะครับ
ใช่ครับ
คันนี้ตั้งแต่ภายนอกนะครับสมบูรณ์แบบไหนผมพาไปชมอีกอย่างหนึ่งสำหรับภายใน ในชุดภายในคันนี้นี่เอกลักษณ์สำคัญเลยครับในสไตล์ไทเกอร์ก็เลยเลือกใช้มาเป็นเยคาโล
ใช่
ตัวนี้เป็นของ Evo 5 นะ
Evo 5
ผมว่ามัน สีมันได้ทุกอย่างมันได้ตำแหน่งการนั่งก็ยังโอเคอีก
ใช่ครับยังนั่งสบาย
นะครับ ใช่
ปีกไม่สูงมาก
ถูกต้อง
แล้วก็มีรางเบาะ สำเร็จรูปนะครับใส่สำหรับไทเกอร์เลย
ทางบอร์ดตรงรุ่น แล้วก็
แล้วเบาะดำแล้วอะไรแล้วใช่ไหมมันยังทำไงให้เข้ากับตัวรถก็ต้องมีแผงประตูดำ
ครับ อืม อื
เป็น Alcantara
ม ครับ
แผงประตูปุ๊บ4บานยังไม่พอมีผ้าหลังคาอีก
แผงประตู ครับ โอ้โห
นี่ผ้าหลังคาก็เป็นผ้าหลังคาดำอีกเหมือนกัน
จริงๆใช้คำว่าทำให้รถมันคุมโทนแล้วก็มันอยู่ในเฉดสีเดียวกันดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับและดูแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการเพิ่มด้วยพวงมาลัยโมโม่เป็นในชุดลายไม้นะครับให้เข้ากันคือจับงานที่เป็นพวงมาลัยลายไม้เนี่ยมันอาจจะทำให้รู้สึกแบบพวงมาลัยเบาขึ้นอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ครับ แล้วก็พวกระบบแอร์นะครับ เขาเรียกว่ากลิ่นรถเก่าหมดไปเลยดีกว่าเพราะเป็นใหม่ทั้งชุด
ครับ
แล้วก็คอนโซลมีการบิ้วใหม่ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ยังขาดไม่ได้คือเบาะหลัง
โอ้
นี้ก็มีการเก็บใหม่
เบาะหลัง ครับ
ครับทำให้สีเข้ากันกับเบาะหน้าและแผงประตูให้เป็นสีดำเหมือนกัน
จริงๆเบาะหลังเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตไม่แกะหมดแล้วกันเนอะเรายังอิงคำว่าลายเดียวกับ Recaro ให้
ใช่
นะครับแต่อาจจะไม่ได้ปั๊มตานะครับแต่ก็อาจจะเป็น pattern เดียวๆกันถ้าแกะแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าลวดทรงมันใกล้ๆกัน
ทำให้มันดู match กันไม่เขินดีกว่า
ถูกต้องครับเดี๋ยวจะได้บอกว่าเบาะมันคนละสีกับเบาะหน้าอันนี้เราจัดการให้ครับก็สวยอยู่ครับหลังจากภายในแล้วเนี่ยทุกอย่างไปดูระบบเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าคันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันครับในระบบเครื่องยนต์ มองเผินๆเนี่ยคันนี้ก็คือเป็นเครื่องเดิมแหละ
ใช่
นะครับเป็น 1KD
ใช่ 1KD
นะครับแต่ใน step การคันนี้ที่ทำก็คือมีการอัพเทอร์โบเป็น
อ่า
F55 เรียบร้อย
ครับ
นะครับอันนี้ใช้งานแบบลื่นๆนะครับแล้วก็จะมีการ
เนี่ยเปิดแว็บแรกมาถือว่า
เนียนไหม
เนียนมากคือเซตแบบ 100% มันก็จะเป็นสีเดิมทั้งคันเลยสีเดียวกันทั้งหมดมันก็จะดูเนียนตาสะอาด
ครับ ครับ
เนื่องด้วยเครื่องเนี่ยที่เรามีการบิวด้วย
ครับ
แต่ก็คือเขาเรียกว่าเป็น overhaul รอบนอกแล้วกัน
โอ้รอบนอก
แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่ง
ใช่
พวกหัวฉีดอินเตอร์ท่ออินเตอร์หม้อน้ำ
หม้อน้ำ แล้วก็ในชุด
เทอร์โบ
timing คันนี้ก็มีการดูแลให้เรียบร้อยนะ
ใช่ ใช่ครับ
timing ปั๊มน้ำในอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในยกเว้นลูกสูบก้านอะไรพวกนี้ที่เป็นท่อนตรงข้างในอันนี้เราจะไม่ได้ทำ
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับใน step ที่เราทำได้ดีกว่าก็อาจจะออกมาเป็นรูปแบบนี้
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็จะมีกล่อง ECU อีกหนึ่งใบ
มีกล่องอีกหนึ่งใบครับเพื่อเพิ่มอัพแรงม้า
ใช่
ให้เข้ากับล้อที่ใหญ่แล้วก็ขับบอกได้เลยว่าไม่รู้สึกเลยครับว่าล้อใหญ่
ใช่
เหมือนขับรถแบบ standard แต่ว่าเหมือนรถใหม่ๆครั้งหนึ่งวิ่งดีครับ
ไม่มีคำว่าอืดเลยดีกว่า
ใช่
สำหรับโปรเจกต์นี้ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณคุณเอ็ดดี้นะครับ ที่ไว้วางใจเราตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้
อืม
จบส่งงานวันจันทร์แล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็ออกมาเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับเจ้าของรถก็ได้มีการคัดสรรอยากได้แบบที่อยากได้เนี่ยเราจัดให้หมดเลย
อืม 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 อืม
นะครับก็ ใครที่สนใจ
ครับ
นะครับ step แบบนี้
ชอบแบบนี้
นะครับ อยากได้รายละเอียดนู่นนี่นั่นอยากได้อะไรที่มันทำแล้วมันเป็นไปได้เราก็จะทำให้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็โปรเจกต์คันนี้จบเรียบร้อยครับใครสนใจในการทำรถแบบนี้หรือใช้คำว่า restore ดีกว่า
หรือว่ามีรถทำมาแล้วเป็นแบบอยากเปลี่ยนทรงหรือว่าอยากอัปเกรดอะไรก็ให้มาเราจัดการให้ก็ได้ครับ
ครับ สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อครับ 0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop ฝากกดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้อัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับคนที่ชอบผลงานแบบนี้
ครับ
วันนี้ขอบคุณครับ
ก็อูซีจะ body shop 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 รู้ไหมคงอยู่ไหนคนรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราสิเอาสิเอาไปไปที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลน